คุณก๊อตคะ
คะ
เรามาพักนะคะ ดื่มเครื่องดื่มที่ Root Garden Cafe กันค่ะ
อ่านี่ไงกาแฟ
ของคุณก๊อตเป็นกาแฟออร์แกนิกนะ
ใช่แล้วค่ะ
รู้ไหมว่าเขามีวิธีการปลูกด้วยนะ
ทำไมคะ อืมยังไง
เขาชื่อว่ากาแฟใต้ร่มไม้ค่ะ
อ๋อ
ก็คือ ไม่ได้ปลูกแบบเชิงเดี่ยวนะ แต่ว่าเขาจะปลูกแซมใต้ต้นไม้ใหญ่หรือว่าในป่าแล้วก็ไม่ใช้สารเคมีด้วย
อืม ค่ะแล้วมันนมอะไรพวกเนี้ย
เออส่วนผสมนะนอกจากกาแฟที่เป็นออร์แกนิกแล้ว
อืม
นมน้ำตาลก็เป็นออร์แกนิกด้วยค่ะ เป็นไงรสชาติ
อืมอร่อยมากเลยแล้วของเนี่ยคะคุณจุ๊บแจงอะคะ
นะ อันนี้นะคะเป็นชาผลไม้ซึ่งก็เป็นออร์แกนิกเหมือนกันค่ะ
อืม ค่ะ
คุณก๊อต
อือหือสุดยอดเลยนะ
ใช่ค่ะ
นอกจากที่จะมีเครื่องดื่มแล้วนะคะผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็นผักหรือเห็ดอะไรก็ตามเนี่ยเขายังถูกนำไปจำหน่ายข้างในอีกด้วย
ฮะ อ่า
อ่า
คุณก๊อตคะ
คะ
วันนี้แบบรู้สึกดีมากเลยค่ะ ที่ได้มานั่งท่ามกลางสวนผักกลางเมืองอย่างนี้นะคะ
อืม ใช่
ลองคิดดูสิว่าถ้าพื้นที่รกร้างว่างเปล่าในเมืองเนี่ย
ค่ะ อืม
ถูกปรับเปลี่ยนให้เป็นสวนผักเราจะมีพื้นที่สีเขียวเพิ่มมากขึ้นเลยนะคุณก๊อต
จริงเลยจริงเลยและนี่คืออีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่ทางรายการนำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสนะคะก็ลองแวะมาที่ Root Garden มาสัมผัสบรรยากาศแบบเราก็ได้เห็นไหมคะสบายแล้วต้นไม้ร่มรื่นเลยทีเดียวเอาละค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะเราสองคนและทีมงานขอลาไปก่อนพบกันใหม่เสาร์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ เนาะร่มรื่นอา สวัสดีค่ะ
หายเหนื่อยยังไป
ยัง
ไปเก็บเห็ด
อุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดื่มน้ำก่อน
ยายยายยายฉิมไปเก็บเห็ดเคยฟังป่ะ
หือ เธอ
เคยอ่ะยายฉิมเก็บเห็ด
ผมไม่ผมไม่ทราบนะว่าจริงๆไก่เนี่ยมันออกกี่โมงถึงกี่โมงนะฮะเท่าที่ผมสังเกตเนี่ย
จ้ะเวลาอ่ะ อ่าอ่าอ่า
สังเกตอ่ะ
อ่า
คือมันออกทั้งวันเลยครับ
อ๋อ
แบบไม่เป็นเวลาเลยครับ
กลางคืนมันเรียกหาคุณโต้งบ้างไหม
อ๋อไม่ครับไม่ครับคือมีมีวันแรกๆที่มันยังหิวอยู่ฮะมันจะร้องตอนกลางคืนครับผม
เออใช่ไหมมันจะร้องถูกไหมล่ะ
ตอนนี้เรารู้สึกดีมากเลยค่ะคุณอะไรล่ะ acting เวอร์ไปใช่ปะ
มันว่าคุณคะคะ
นอกจากเก็บเห็ดนะ ฉันจะไปเก็บไข่ด้วย ฉันจะเอาไข่ไปทอด
เก็บไข่เหรอคะ เอาแบบทีเดียวแบบเอาแบบธรรมชาติอะ
ก๊อต แบบไม่รู้ตัว
อะไรนะอะไรทีเดียวเมื่อกี้ที่มืออย่างเงี้ย
ไม่ใช่หลับตาด้วยนะ
ไอทีอ่ะหนึ่งสองสามเตรงเตรง